สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวพลอีกเช่นเคยครับผมวันนี้บ่าวพลเสนอเมนูตำแจ่วกบครับปิ้งแห้งๆแล้วมาเอากระดูกออกแล้วก็ตำครับพี่น้องตำใส่มะนาวครับหอมๆปลาร้าเลย มาแซ่บๆนั่นกันครับพี่น้อง ใส่ผักแพรวหอมๆพี่น้อง คักหลายมื้อนี้ ตำผงๆเลยครับเอากระดูกออกกินง่ายครับผักกับหลากหลายครับมื้อนี้ ผักเม็ก ผักกาด แล้วก็ ผักกาดหินครับพี่น้อง ผักแพรวก็มีหอมๆเหลือจากใส่ตำแจ่วครับต้นหอมกัดแก้ม มื้อนี้ได้ข่าอ่อนนำพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับแตงก็มี พริกกัด พริกกัดแก้ม ยั่วๆเลยครับ หอม หอมผักแพรว ข่าอ่อนก็แซ่บ บ่คืนแห้งพี่น้อง พอดีกิน บางพันนี่คืนเด้อพี่น้อง หอมน้ำปลาร้า เข้ากันคักกับข่าอ่อน คุยเอาคำยังไงพี่น้อง บ่าวพลซื้อตัวที่เพิ่นปิ้งแล้วล่ะครับมาเฮ็ด อืม จับได้ ปอกขาอ่อน เหนียวพี่น้อง กินได้แต่หัว จากนี้มันอีกกินบ่ได้ นานๆเฮ็ดกินเทื่อครับพี่น้อง โอ้แต่กบตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตำตำจนเมื่อยแขนครับ บ่าวพลจนได้เอามาสับอีกทีนึง ผักกาดตีนหมี หรือผักกาดหินบ้านเฮาล่ะครับ บ่าวพลก็เอิ้นแต่ผักกาดหิน ต้นหอมกัดแกบ เข้ากันครับ เมนูเมนูอีสานบ้านๆบ่าวพลถนัดหลายครับผม อืม ใส่คำยังไง ผักเมกก็งามงาม เริ่มเผ็ดคาเลยพี่น้อง ใส่คำยังไงครับ หอมน้ำปลาร้า เผ็ดคาพี่น้องเริ่มเผ็ดคาแล้ว เผ็ดลำคอ ใส่คำยังไงครับ คุยคำยังไงพี่น้อง บ่าวพลเอาหนังออกเลยครับนี่ เพิ่นปิ้งมาเทิงหนังเลย อืมยำหรือกระดูก แม่บ้านเพิ่นบอกกินหนังครับกินอยู่กบแต่บอกกินหนังบ่าวพลก็เลยเอาออกให้เพิ่นครับ บ่าวพลบ่ได้กินคนเดียวเลยครับตักไปให้เพิ่นอยู่ นานๆกินที่ครับพี่น้อง แซ่บหลาย อ่า เต็มที่แล้วครับพี่น้อง แซ่บหลายครับ ตำแจ่วตำผง ป่นน้ำก็แซ่บครับแต่บ่าวพลมื้อนี้ตำผง คือแบบเพิ่นย่างแล้วครับมาตำ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมหอมมะนาวหอมผักแพรว แซ่บหลาย ตัวเข่าลงท้องได้ดีแห้งพี่น้อง บ่าวพลก็สิขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เอฟ ซี ท่านใดอยากให้บ่าวพลกินอีหยังก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม